เราทุกคนอะล้วนมีที่มาค่ะ ไม่ว่าเราจะมาจากที่ไหนสักที่อะเราจะมีที่มาของตัวเองแล้วคำว่าจากดินมันคือชื่อที่แทนสิ่งที่มันเรียบง่ายมันเข้าถึงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราทุกคนต้องรู้จักสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกอยากตั้งชื่อนี้ขึ้นมาค่ะ จุดเริ่มต้นที่ออมทำเพจจากดินนะคะก็คือเป็นการที่ออมแบบอยากให้เทคนิคตรงนี้ค่ะ ให้ทุกคนแบบว่าได้เข้าถึงง่ายได้เห็นผลงานจริงๆคือการที่เราเอาดินมาทำเป็นงานนะคะมันต้องผ่านความเชื่อค่ะว่ามันจะต้องเป็นงานศิลปะได้อย่างเงี้ยออมก็เลยใช้ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ตรงกลางที่ทำให้ทุกคนเหมือนเชื่อเหมือนที่เราเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีดินก็คือ ใช้วัสดุจากดินเลยค่ะมาทำเป็นสีก็คือดินที่เป็นก้อนทั่วไปอะค่ะ ดินที่ออมเลือกใช้นะคะจะเป็นดินถ้าถามพ่อก็จะเป็นดินลูกรังค่ะซึ่งดินตรงนั้นก็จะมีลักษณะเป็นก้อนก็คือดินเป็นดินที่เขาเอามาจากภูเขาอะค่ะแล้วก็จะมาเป็นก้อนแบบก้อนใหญ่ซึ่งเขาจะใช้ดินพวกนี้ค่ะในการถมที่ถมทางถมถนนเลยอะค่ะ การสุ่มหาสีอะค่ะเป็นเรื่องที่ออมว่ามันยากเพราะว่าก้อนเนื้อค่ะ มันก็จะมีสีม่วงสีเทาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องเอามาตำก่อนถึงจะ ให้มันเป็นผงละเอียดก่อนถึงออมจะรู้ว่าสีตรงนั้นคือสีอะไรจริงๆค่ะ สีส่วนใหญ่ที่ออมได้จะเป็นสีเกี่ยวกับ สีน้ำตาลอมเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การบดดินที่ออมทำอะค่ะก็ใช้เวลาไม่นานแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของแต่ละก้อน การบดดินให้ละเอียดถ้าถามความละเอียดจริงๆออมว่ามันอยู่ที่ความพอใจของเรามากกว่า แต่ถ้าเราอยากได้แบบความละเอียดเนื้อสีชัดๆเราก็ต้องผ่านการกรองหลายครั้งหน่อยค่ะ ใช้ดินที่มาจากการตำใช่ไหมคะเป็นผงแล้วก็จะร่อนก่อนแล้วก็จะมาทำเป็นผสมกับตัวยางไม้ค่ะเป็นน้ำยางต้นไม้ธรรมชาติค่ะ สีที่หาไม่ได้จากดินนะคะออมก็จะ ใช้พวกพืชหรือพวกถ่านเลยค่ะ ในการเทสีลงพิมพ์นะคะออมจะผสมแค่ยางไม้อย่างเดียวค่ะโดยการเราใช้ยางไม้ค่ะด้วยคุณสมบัติของยางไม้เขาเป็นเชื้อน้ำใช้น้ำผสมแล้วก็ระบายได้เลยเหมือนสีน้ำทั่วไปเลยค่ะ คุณภาพของสีดินจากที่ออมได้ทำมา2ปีอะค่ะออมรู้สึกว่าสีดินที่ออมทำมายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือสีที่ออมทำก็คือยังคงเหมือนเดิม สีดินอะเมื่อวางเรามาระบายเรียงๆต่อๆกันอย่างเงี้ยค่ะหรือระบายในภาพเดียวกันอะงานอะก็จะเป็นชุดสี earth tone นะคะเรารู้สึกว่ามันไม่มีคู่สีตรงข้ามมันไม่มีคู่สีที่ใกล้เคียง หรือว่าแบบว่าตัดกันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราวางในภาพเดียวกันออมว่าทุกอย่างมันลงตัวค่ะ จากที่ทำมาออมชอบชิ้น ข้างหลังเนี่ยค่ะชิ้นเป็นชิ้นแบบเหมือนชิ้นแรกๆค่ะที่ออมทำเพราะว่า ตอนทำอะค่ะก็เป็นชิ้นที่เสนออาจารย์อะไรเงี้ยค่ะแล้วมันผ่าน ออมรู้สึกว่าตรงนี้แหละมันคือที่สุดแล้วที่เราจะต่อยอดได้อะไรเงี้ยค่ะ นัยยะของงานที่ออมจะสื่อค่ะออมรู้สึกว่าถ้า เอางานไปตั้งแล้วไม่ได้บอกเขาว่าอันนี้คือสีอะไร หรือบอกเขาว่าอันนี้มาจากที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมองว่าเอ้ยทำไมพื้นผิวของงานเราเป็นอย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันตรงนั้นแหละค่ะออมก็เลยแบบว่าอยากให้มันแบบให้ทุกคนอะลองมาเพ่งดูแบบงานใกล้ๆว่าแบบว่านี่แหละมันคือเรื่องที่อยู่รอบตัวเราทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือด้วยความที่มันเป็นงานทำมือค่ะมันก็จะไม่ได้แบบละเอียด มีพื้นผิวมี texture มีเม็ดเล็กๆอยู่อะไรเงี้ยเหมือนกับแบบงาน pigment จากโรงงาน ออมรู้สึกว่าตรงนั้นคือเสน่ห์ค่ะของวัสดุชนิดนี้ สิ่งพวกนี้ มันอยู่รอบตัวเราอะเราหันเราก้มไปมองอย่างเงี้ยเราก็เห็นสีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันพิเศษมากเราออมสามารถทำให้มันเป็นโอกาสได้ที่เราจะแบบถ่ายทอดให้คนอื่นรับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีดินมันคือความเชื่อค่ะออมรู้สึกว่าสีดิน มันมาจากดินแล้วดินตัวนี้ค่ะ เราจะทำยังไงให้มันไปเกินแบบข้อจำกัดของคำว่าดินเราเชื่อว่ามันสามารถเป็นสีได้มันสามารถอยู่บนงานศิลปะอยู่บนงานจิตรกรรมได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าอายุวัยไหนอะค่ะเขาสามารถใช้ตรงนี้ค่ะในการ ไปต่อยอดต่อได้เขาสามารถเริ่มทำงานศิลปะได้ด้วยการที่ใช้ดินที่อยู่รอบๆตัวหรือวัสดุที่อยู่รอบๆตัวของเขาโดยที่ มันไม่มีข้อจำกัดอะค่ะ ทุกอย่างมันเป็นศิลปะได้หมดเลย